มาถึงช่วงพิสูจน์ชีวิตจริง ผมได้รับข้อมูลจากแฟนรายการนะครับว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งที่จังหวัดสุโขทัยต้องรับภาระเลี้ยงดูลูกชายวัย 30 ปี ที่เขาต้องพิการมาแต่กำเนิด และเหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ผู้ที่เป็นสามีนะครับเหมือนเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องมาประสบอุบัติเหตุทำให้กลายเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิตอีกคนหนึ่ง มันเป็นเหมือนกับมรสุมชีวิตของครอบครัวเพราะคุณป้าทำมาหาเงินอยู่คนเดียวและต้องดูแลเขาทั้งสองตามลำพัง ผมและทีมงานพิสูจน์ความจริงได้ลงพื้นที่เข้าไปเยี่ยมและให้กำลังใจนำความช่วยเหลือไปให้แล้ว เราไปตามเรื่องราวนี้ในช่วงพิสูจน์ชีวิตจริงครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu
เขาเป็นงี้ก็ต้องเลี้ยงก็ต้องดูกันไปจนกว่าใครจะตายกันไปก่อน
ลุงจิมซับพร้อมในวัย 64 ปี ที่เคยทำงานหาเงินเป็นเสาหลักของครอบครัว ต้องอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หลังจากประสบอุบัติเหตุทางถนนจนกลายเป็นอัมพาต และที่น่าเวทนา ดวงตาสองข้างของลุงยังบอดสนิททำได้เพียงการฟังและส่งเสียงเมื่อยามเจ็บปวดแผลกดทับ
ร้อนไหม ตัวร้อนอึมเลยหิวข้าวยัง หิว
ข้างลุงคือน้องพรเจตทรัพย์พร้อม ลูกชายของลุงจิม ที่เป็นอีกภาระหลักของป้าลำไพซึ่งใช้เวลาที่เหลือทั้งชีวิต คอยดูแลสามีและลูกที่นอนป่วยอยู่บนที่นอน ไปไหนมาไหนไม่ได้มากว่า 5 ปีแล้ว ป้าลำไพเล่าว่าหลังจากลุงจิมถูกรถชนจนกลายเป็นอัมพาตน้องพรเจตที่ป่วยเป็นโรคลมชักมาแต่กำเนิดก็มาล้มป่วยจนเดินไม่ได้ภาระทั้งหมดจึงตกเป็นของป้าคนเดียวที่ต้องดูแลทั้งคู่ให้ดีที่สุดเท่าที่มีเรี่ยวแรง
ก็มันไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะไปไหนได้ ก็อยู่กันมาจนป่านนี้แล้วเขาเป็นงี้ก็ต้องเลี้ยงก็ต้องดูกันไปจนกว่าใครจะตายกันไปก่อน เขาจะตายก่อนหรือคนเลี้ยงจะตายก่อนก็ไม่รู้
เราห่วงไหมครับว่าถ้าวันหนึ่ง ไม่มีใครดูแล ว่าจะอยู่ยังไง
ห่ วงมากห่วงทั้งสองคนนี่แหละ ภาวนานอนคืนก็สวดมนต์ให้ยังไงก็ให้เขาตายก่อน อยากให้เขาตายก่อนถ้าตายแล้วจะได้ไม่ต้องห่วงใคร เพราะลูกที่เหลืออยู่เขาก็ทำมาหากินกันได้ นี่หากินไม่ได้ทั้งสองคน เคยบอกกับเขาที่หน่วยงานที่เขามาช่วยเหลือจากจังหวัดนะ ถามเขาว่า คนพิการอย่างเงี้ยถ้าไม่มีป้าแล้วจะมีใครเลี้ยงใครดูไหมเขาบอกมีที่สุโขทัยนะมี เขาบอกถ้าไม่มีญาติเลี้ยงดูเขาจะเอาไป ก็ยังบอกเขาอยู่ถ้าไม่มีป้าก็มาเอาเขาไปด้วยงี้ ทั้งสองคนแหละนี่
ทุกวันนี้ป้าลำไพจึงแบกหน้าที่ทุกอย่างทั้งรับจ้างขุดดินทำงานหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านและดูแลอีก2ชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรื่องราวชีวิตที่น่าสงสารของครอบครัวนี้ส่งมาถึงแฟนเพจบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือจากคนในสังคมมาถึงครอบครัวทรัพย์พร้อมที่จังหวัดสุโขทัย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าจ้า จ้า
แม่ เวลาอาบน้ำอาบท่าเช็ดนู่นเช็ดนี่ใครทำให้เนี่ย
ทำคนเดียวหมด
ทั้งลูกทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่อทั้งลูกทั้งสามีเลย
ทั้งหมดทั้งหมด จ้ะ นู่นอีกคน
เนี่ยเราต้อง
นู่นก็เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดนั่นน่ะ
ดูแลหมดเลย
ไปไหนก็ไม่ได้ไปเขาบุญทานก็ไม่ได้ไปทำ ก็อยู่อย่างเงี้ยกว่าจะได้ไปไหนก็2 โมง 3 โมงกว่าจะเสร็จน่ะ
แล้วไปไหนจากทำงานในนี้เสร็จแล้วแม่ไปไหนต่อ
ก็ไปกลางไร่ไปถอนหญ้ามั่งอะไรมั่งปีนี้หว่านถั่วก็ไม่ได้ได้4 ลูกขาดทุน มันแรง แล้วก็มาปลูกแมงลักก็ปลูกเห็นผลประเดิมก็ตายหมดเลย ลงทุนไปตายหมด
ท้อแท้กับชีวิตไหม
ท้อ ถึงว่าอยากตาย ทีเหนื่อยมาก็บ่นเมื่อไรจะตายเมื่อไรจะตายเงี้ยไม่ใช่แจ้งเขานะแจ้งตัวเอง เหนื่อย
ว่าตัวเองเมื่อไหร่จะตาย
เหนื่อย
เหนื่อย
บางทีก็นึกอยากจะเอายามาให้เขากินเนี่ยแล้วก็กินไปหมด3
รู้สึกว่า
คนตายไปเลย
แล้วเรากินด้วยเปล่า
กิน ถ้าตายไม่หมดก็ต้องเป็นภาระลูก ถ้าลูกก็ต้องมาเลี้ยงอีก
คืออยากจะให้คือไปหมดเลย
ลูกก็จะได้ไม่ต้องมาเลี้ยง
แล้วอะไรที่ทำให้หยุดคิดตรงนั้นได้
ก็มันทำไม่ได้ ก็สงสารลูก
เพราะอะไร สงสารลูก จะให้ คุณแม่รำไพ ก็ดูอย่างเนี้ยก็ถือว่าเราก็มีกำลังใจ นะครับมองเห็นแล้วก็เราก็สงสารลูกสงสารสามีนะครับ แล้วทุกคนก็มาให้กำลังใจ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นการคิดอย่างนั้นนะไม่ต้องคิดแล้วนะครับ เพราะรู้ว่ามันแค่ชั่ววูบเนี่ยเราเอายาให้เขากินยากินแล้วเรากินมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย คนอยู่เนี่ยจะลำบากหลานเอ่ยลูกที่อยู่เอ่ยอะไรก็ลำบาก นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีเงินเข้ามาช่วยในบัญชีพอมีเงินมาแล้วก็ดูแล้วกันอย่าไปใช้ในสิ่งที่ฟุ่มเฟือย
จ้ะ
อย่าไปอะไรทั้งนั้นนะฮะเอาเงินเนี่ยเก็บไว้ว่า
จ้ะ
<coughs> สามีเราอยู่อีกกี่ปี
จ้ะ
ต้องนอนนี่ไม่รู้อีก 5-6 ปีหรือ10 ปี
ก็ยังไม่รู้
ก็ใช้ลูกเราจะนอนอีกกี่ปีเงินนี่คือสำคัญ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ที่นอนเป็นเบาะลมให้จะได้ไม่นอนกดทับจะได้ไม่เจ็บ นะ
เบื้องต้นคุณบิณฑ์ได้ช่วยเหลือครอบครัวป้าลำไพ 20,000 บาท และ AIS สนับสนุนอีก 10,000 บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อสู้ชีวิตต่อไป โดยมีกำลังใจจากแฟนเพจและคนในสังคม ส่งต่อถึงครอบครัวซับพร้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อหวังให้ป้าลำไพและทุกชีวิตที่กำลังสิ้นหวัง ได้หยัดยืนต่อสู้กับอุปสรรคให้ได้อย่างเข้มแข็งต่อไป
รักพี่ไหมลูก รักพี่กันไหม รักไหม